ครับผม
สวัสดีครับผม
กลับมาเกิดแล้ว
ครับผม
หลังจากแปลนคู่ช็อกไปต่อยกับก้าวหน้าหลายไฟต์เกินไม่ได้เกิดสักที
ครับผม ครับผม ครับ
ไฟต์นี้เกิดแล้ว
ก็ ครับผมก็วันนี้ก็ปลดล็อกตัวเองได้แล้วแหละครับ คิดว่าปีนี้ก็คิดว่าจะไม่ชนะใครจริงๆแล้ว
แต่ชนะนะ
ครับผมก็
ก็ชนะคู่ปรับเก่า
ครับผม
สถิติเราไปไกลเลยสี่หนึ่ง
ครับผม
ยังไงบ้างวันนี้แสงมณีบอกเขาทำไม่ได้อย่างที่ใจคิดอ่ะ
ครับผมก็ ก็ผมก็ วันไฟนี้ผมก็ตั้งใจมาดีเหมือนกันครับผม
เราก็มาดีด้วย
ครับผมเพราะว่าอยากอยากเกิดครับเพราะว่าลูกพี่บอกว่า ชนะแพ้ก็ช่างครับขอให้ต่อยสนุกก็พอครับ
มุมมองครับเป็นไง
แล้วนี่คิดไหมเกมจะออกมาง่ายง่ายกว่าที่คิดอ่ะ
ก็ไม่คิดครับผมก็คิดว่าตัวเองก็จะจะยากอยู่ครับเพราะว่าช่วงหลังน้องเขาก็สดมากเหมือนกันครับ น้องเขาก็ฟอร์มสดมาแรงขึ้นมาด้วยครับ แล้วก็ผมมีแต่แพ้ ครับผม
มั่นใจตั้งแต่ยกไหนพี่
ก็ยกสามครับผมก็
จังหวะไหนอ่ะ
จังหวะทำแล้วน้องเขามีอาการด้วยครับ
เขายุบนะทำอะไรไปเขายุบ
ครับผม ครับครับผม
เขาบอกเขานี่มีตะคริวด้วย
ครับผม
ยังไงบ้างในการเจอกันมาห้าครั้งครั้งที่ห้าวันนี้คิดว่าคิดว่าไฟนี้เขามาไม่ดีที่สุดใช่ไหม
ก็ผมก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าเขาจะไม่รู้ครับผมแต่ว่าผมก็ตั้งใจ
เออไม่รู้เหมือนกันแต่เรามาดีเออ ก็ถือว่า
ผมก็ตั้งใจให้เกมมันออกมาสนุกครับผม
แจ้งเกิดแล้ว
ครับผม
กี่ไฟที่แพ้มา
แพ้มาห้าไฟหกไฟแล้วครับ
อืมก็ถือว่าแจ้งเกิดแล้วนะ
ครับผม ครับผม
มีขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณ น้ำหมายที่ป้อนรายการให้ผมด้วยครับผมก็จะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ผมก็เกียรติครับ
อืมฝากครับผมฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยสุดท้าย
ครับผม
แฟนคลับเราทั่วประเทศฝากหน่อยเกิดแล้ว
ก็ฝากแฟนคลับนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเกิดแล้วครับครั้งหน้าจะดีกว่าเดิมครับผม
จะกลับมาเหมือนเมื่อก่อนไหมดีที่สุดตอนนั้นชนะรวดกี่ไฟต์น้อง
ครับผม
ชนะรวดไปกี่ไฟต์
ดีที่สุดก็ เจ็ดแปดไฟเป็นไฟที่ได้ยอดมวยแล้ว
อ่า โอเคครับผมน้องขอบคุณมากครับผม
ครับผมผมครับ
ยอดเพชรต่อยท้องนะเว้ยเออมันไม่เกี่ยว
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปนิ่งไว้ยังขอลงเพจหน่อย
แบบลูกพี่ผม
อ๋อไม่
เขาบอกต่อยไม่สนุกไงมันถามยกยกห้าต้องเดินอีกเปล่าผมบอกลูกพี่ไม่ต้องเดินแล้ว อ้าวเรารู้
อาจจะน้ำหมายบอกว่าขอแค่สนุกก็พอ
ก็เดี๋ยวหาว่าถอยอีก
อะไรนะ
ผมทำตามน้ำหมายผม
มันถามด้วยยกห้าผมต้องเดินอีกไหม
ใช่
ทำตามต่อยชนะแพ้
นี่เป็นนักมวยที่ว่า
ไม่ต้องเดินแล้ว
ชกกับใครก็ได้ไม่เคยเกี่ยงเพราะว่าเราสั่งไปชกอย่างเดียว
ยกอย่างเดียว
เออมันคติเราคือว่า ชกมวยยังมีเงินใช้ถ้าเราไม่ชกเงินเราจะไม่มีใช้นะครับ ชกอย่างเดียวนี่ยอดเหล็กเพชรให้ชกกับใครก็ชกเดียวเปลี่ยนมาประมาณห้าคน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ขอให้ลูกขอให้ลูกพี่ร้องมาอย่างเดียวจบ
เอ่อเปลี่ยนมาประมาณห้าคนนะครับ
ลูกพี่สั่งมาก็จบ
นี่ซ้อมค่ายเยี่ยมเลย ซ้อมอยู่ค่ายเฮียตีที่เด็กเก้าเก้าโอ้โหเฮียตีบำรุง ปึ๊กเลยถ้าใครซ้อมค่ายสอสมานก็สวยเลยนะ สามยกหมดแรง สามยกหมดแรงนะครับ มันวิ่งไปแล้วขึ้นรถเมล์กลับไปรถเมล์ฟรี ดีแล้วครับ เออเป็นไอ้นั่นที่ดี ไว้หน้า ไว้หน้าจะไปพวกนู่นบ้างนะ เดี๋ยว
มาเลเซีย
ไป
ประเทศมาเลเซียติดต่อแล้ว
มาเลเซีย
ไปเที่ยวกับบางสัน
ติด ติดแล้วไปกับบางสันว่ามัน มามีอยู่สองคนลูกรักเมื่อก่อนก็ชกกันเองมาหลายครั้งแล้ว
ก้าวไกลไอ้ก้าวหน้าก้าวหน้า
ไม่ใช่ชกกับเสกสรรชกกับเสกสรรกัน
อ๋อเสกสรรน่ะ
<laughs> อ่า
ชกเองตอนหลัง
ครับผม
เขาบอกว่าเบื่อกันแล้วเหมือนพี่น้องกันแยกทางกันสักทีเหมือนก้าวหน้าเขาบอก คิดไว้อะกับก้าวหน้าเขาก็บอกเบื่อแล้ว
ก้าวหน้าบอกไม่เอาไม่เอาแล้วจ้า
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ชนะไอ้คนชนะเดินสบายไอ้คนไอ้คนไอ้คนแพ้เดินสบายคนชนะเดินพิการ
เออ ฝากเชียร์ยอดเหล็กเพชรด้วยนะแฟนเพจทุกๆท่านนะฝากเชียร์ยอดเหล็กเพชร ของท่านผู้บัญชาการแมนออัจฉริยะด้วยนะครับ
ครับผม
กับเฮียตีที่เด็กเก้าเก้าด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ